มาไงว่าตรงนี้มันมี แต่เขาบอกเขาเริ่มขาย10
อ๋อ
โมงทีเนี้ยเช้าไปไม่มีคนไง
เลย
โถถ้าทานละอูละอูอ่ะเดี๋ยวเดียวเองพูดเดียว
เนี่ยของผมเนี่ยมีภาคสองกันเนี่ย นี่ต้องไปเล่นที่นี่ภาคสองเนี่ย
มาปูมา
เห็นไหมชอบแล้วชอบเลยใช่ไหม
นะ ก็ผมลงแล้วนี่ <laughs> เด็กจะเหลือ
อ่า
นะ ก็ผมทำขาเทียมไม่อันนึงเอาไว้เล่น จะเล่นไอ้เนี่ยอะไรไปเล่นหน้าโบ๊ทอ่ะ ตอนสุดท้ายไม่ได้เล่นนะมันมีธุระด่วนต้องบินกลับด่วน เลยหลานไม่เล่นกลับสวิตเลย เล่นเลยผมก็ทำเก็บฝากไว้ที่โรงพยาบาลแล้วลงไม่ได้ใช้ เอามาเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆไง พอ3-4 ขวบก็เอาไปเรียนไปอยู่ที่นี่
ตายเหี่ยวเลย ไม่ต้องไป
นะ
เหี่ยวเลย โอ้ยตายหมดเหี่ยวหมดเลย เอาไปงานนี่ตึงๆนะ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอไว้นะเว้ย
นี่ เดี๋ยวไปปลงไปในเฟซเอาพวกนี้อีสานที่เบรกเนาะ
ใครที่ไม่ได้มาสมน้ำหน้าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ลิ้นลงมาถ่ายดิ
มาหนุ่มถ่ายให้พี่ เดี๋ยวมันขึ้นไปให้
ไอ้น้อยคนแรกที่ต้องติดตาย ไอ้น้อย